สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะมาแชร์ท่า Crooked Grind นะครับ Crooked แต่เป็น backside นะครับไม่ใช่ frontside นะครับ backside ก็เป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่เวลาเราเล่นอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราวเหล็กหรือกล่องนะนะครับสามารถ Crooked Grind ได้เลยนะครับเป็นท่าแรกๆเลยที่จะบอกไงอ่ะ ที่จะเล่น grind ได้ง่ายๆนะครับ อีกท่าหนึ่งก็น่าจะเป็น feeble หรือเปล่าแต่ผมก็ยังไม่ได้นะ feeble ผมว่า crooked ง่ายกว่านะครับผม แล้วก็จะบอกไงอ่า crooked เนี่ยก็เป็นท่าที่ไม่อันตรายมากนะครับเล่นกันเยอะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่ผมจะมาแชร์ก็จะแชร์บนกล่องนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อย จะบอกไง ไม่ค่อยชัวร์เล่นบนเหล็กครับไม่ค่อยจะบอกไง feel ไม่ดีอะทิ่มไม่แม่นนะครับกลัวพลาดครับเคยแล้วครับเคยแล้วก็เลยแบบเอ้ยมาแชร์บนกล่องดีกว่าสำหรับความคิดของผมว่าบนกล่องจะง่ายกว่านะครับแล้ววันนี้ผมจะมีทิปส์อะไรมาบอกนะครับลองไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะเล่นท่านี้เราควรเล่นท่าอะไรได้บ้างนะครับอ่า ถ้าสำหรับความคิดของผมนะผมว่าก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้อง nose slide ได้แต่ต้อง ออลี่ ต้องอะไรได้แล้วนะครับหมายถึงท่าพื้นฐานพวกนี้ควรจะได้แล้ว backside frontside อะไรประมาณนี้นะครับแต่หมายถึงท่าบนอุปกรณ์นะจะเล่นอ่า board slide ได้ก็ดีนะครับผมแต่เล่นไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ nose slide ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับความคิดผมนะผมว่าสามารถฝึกได้เลยนะ backside crooked nose slide อ่า backside nose slide เนี่ยสองท่าเนี่ยผมจะบอกไว้ว่ามันใกล้เคียงกันมากครับคืออ่าบางทีผมจะทำ nose slide ก็ไปเกาะ crook บางทีจะทำ crook ก็หลุดมาเป็น nose slide อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า crooked เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกนะครับเพราะว่าตอนที่ผมหัดใหม่ๆอ่ะเฮ้ยตกลงกู crook หรือยังวะหรือกูยังวะ มันเป็นท่าที่จะบอกไงเฮ้ยตกลงเรา crook หรือยังหรือยังไม่ crook เราเกาะหรือยังหรือยังไม่เกาะผมแนะนำนะครับให้ทำตามวิดีโอนะครับลองเอาสเก็ตบอร์ดมาแล้วก็กดนะครับกดแล้วลองล็อกดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมหรือว่าตอนเล่นนะครับตอนเล่นลองเอาวิดีโอถ่ายจากข้างหลังนะเดี๋ยวจะรู้นะครับเพราะตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจเฮ้ยกู crook หรือกูไม่ crook วะหรือว่ากูเป็น nose grind วะเพราะมัน มันใกล้เคียงกันนะครับแต่ crook เหมือนจะ hang นะครับมันจะล็อกพอดีนะครับไปดูในวิดีโอดีกว่านะครับ
โอเคนะครับ วิธีล็อกของ ข้าง goofy นะ backside นะ ล็อก crook เนี่ยก็จะเป็นคือ เกิดอย่างนี้จะเป็น nose นะครับ nose grind แต่ crook เนี่ยมันจะเฉียงอย่างนี้ เห็นไหมครับ ให้เฉียงอย่างนี้ประมาณนี้ จะล็อกคือการเอา ล้อหนึ่งข้างขึ้นไปเกี่ยวข้างบนนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ ข้าง ข้างล้อที่อยู่ข้างบนเนี่ยล็อกไว้อย่างนี้นะครับคือเวลาสเก็ตบอร์ดเรากระโดดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะ เราก็จะทิ่ม ส่วนใหญ่ทิ่มแล้วบางคนก็อาจจะบิดนะครับบิด องบางทีก็เข้าแค่นี้แต่บางทีคนก็จะบิดให้พอดีล็อกถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยจะล็อกมากเลยนะครับ ก็วิธีล็อกก็เป็นข้างนี้นะครับแบบวิธีครับคือ หัดใหม่แรกๆนะครับยังไม่ต้อง อ่าหัดแรกๆไม่ต้องมาคู่ขนานก็ได้มาเฉียงๆหน่อยกันแล้วก็โดดแล้วก็ทิ่มเข้าไปเลย กระโดดขึ้นมาปุ๊บ ทิ่มเข้าไปเลยนะครับแล้วกดกดอีกฝั่งนะให้มันล็อกอยู่อย่างเงี้ย จะล็อกจะพินอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วล็อกอยู่ประมาณนี้ ล็อกสองข้างนะครับ ก็จะอยู่นะถ้าเกิดออกมาข้างนี้เยอะอาจจะหลุดได้นะ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับส่วนใหญ่จะให้ดันเข้ามาอย่างนี้เลย ก็เพื่อจะได้ล็อกอยู่นะครับ
หลังจากเรารู้ว่า crooked เนี่ยมันอยู่ลักษณะไหนนะครับมันต้องเกาะยังไงมันต้องเข้าองศายังไงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครั้งนี้เราลองมาไหลช้าๆหรือกระโดดขึ้นตรงๆเลยก็ได้กระโดดขึ้นตรงๆให้ล็อกก็ได้ว่าเฮ้ยเราเอา feel นั้นก่อนนะครับผมแล้วก็วิธีวางเท้านะครับก็จะวางเหมือน อ่าการ ollie เลยผมจะวางเหมือน ollie เลยนะส่วนตัวผมนะจะเหมือนนะครับไม่ได้วางแตกต่างยังไงแล้ววิธีไหลเข้ามาหากล่องนะครับก็ เริ่มแรกผมแนะนำช้าๆก่อนนะช้าๆนะครับ slow อ่อยๆเลยไม่ต้องเร็วนะครับอ่อยๆแล้วก็เฉียงเข้าไปเลยครับแล้วก็ ทิ่มเฉียงเข้าไปตรง เฉียงเข้าไปตรงๆเลยคือกระโดด พุ่งเฉียงเข้าไปตรงๆเลยนะครับแล้วคล่องแล้วค่อยมาขนานแล้วก็ค่อยบิดเข้านะครับแต่ตอนนี้เอา มาเฉียงๆตรงๆให้รู้สึกว่าเกาะก่อนนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็วิธีฝึกของผมนะจะไม่อยู่ตรงปลายนะครับผมจะไม่อยู่ตรงปลายเพราะว่าถ้าออกมันยากกว่าครับผมเพราะถ้าออกเนี่ยถ้าเกิดออกปกติส่วนใหญ่บอร์ดมันจะ พลิกนะครับผมถ้าเกิดออกจะบอกไงไม่ดีมันจะพลิกอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราตอนนี้เราเอาแค่เกาะก่อนนะครับคือมาช้าๆไหลกระโดดขึ้นไปเกาะนะครับเกาะให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันล็อกแล้วนี่หว่าเฮ้ยให้ได้ feel เนี้ยเออเอาล็อกแล้วเฮ้ยเกิดเลยมาข้างนี้มากเฮ้ยมันเป็น nose grind เฮ้ยอยู่ข้างนี้มันเป็น crook เฮ้ยพอล็อกอยู่นะครับผมเวลาขึ้นไปนะครับน้ำหนักนะครับให้กดมาทางด้านล้อนะครับผม ด้านล้อที่ hang อยู่ข้างบนนะด้านล้อที่เกาะอยู่ข้างบนนะครับให้เหยียบน้ำหนักไปทางนั้นนะครับเท้าหลังก็เกาะไว้นะครับทำอย่างนี้จนชัวร์นะครับแต่ที่ผมไม่ให้ออกตรงปลายเพราะว่าผมอยากให้ feel เกาะได้มากก่อนนะครับผมเพราะคือหยุดเอาไม่เป็นไรครับกระโดดเกาะมาแล้วรู้สึกว่าเกาะแล้วไหลแล้วโอเคนะครับผมพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปต่อเลยไปดูวิธีออกกันนะครับผม วิธีออกนะครับ ผมจะสาธิตให้ในวิดีโอนะครับ มีอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกเลยที่ง่ายที่สุดสำหรับผมคิดนะ คือการบิดนะครับ คือการบิดออกทาง fakie นะครับ คือ crook มาเสร็จปั๊บบิดกลับครั้งนี้ปั๊บมันก็ออกทาง fakie ง่ายครับ บอร์ดไม่มีพลิกไม่มีอะไร อย่างที่สองก็จะเป็นอ่าออกปกติ แต่ครั้งเนี้ยวิธีออกปกติเนี่ยถ้าเกิดมือใหม่นะครับเรายัง control crooked ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ยัง control ไม่ค่อยได้ก็จะยากนิดนึง แต่วิธีออกของท่าที่สองนี่ก็คือ การที่เรากระโดดขึ้นไปเกาะเสร็จปั๊บนะครับ แล้วเราเหมือน nollie ออกโอเค ถ้าเกิดคนทำ nollie ไม่ได้ ไม่ต้องคิดมากครับ ดึงบอร์ดกลับข้างหลังครับ คือดึงดึงกลับหลังเลยคือ พอมันเกาะเป็นเฉียงๆอย่างนี้ครับ ดึงบอร์ดกลับข้างหลัง ดึงออกมาข้างหลังนะครับ คือไม่เหวี่ยงข้าง ไม่ดันไปหน้านะครับ คือดึงกลับหลังเลยแล้วบอร์ดมันก็จะหลุดออกมาอยู่บนเท้าเราเองนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ trick นี้โอ้โหผม ตอนแรกผมกว่าจะออกได้ <laughs> คือพอขึ้นไปปั๊บผมก็เหวี่ยงครับผมก็จะเหวี่ยงให้ออกบอร์ดก็พลิก ไปให้สุดเลย ไปสุดก็เหวี่ยงดันออกไปอีก บอร์ดก็พลิกอีกครับ จนไปดูวิดีโออะไรเงี้ยเขาบอกให้ nollie ออก nollie ผมก็ไม่ค่อยคล่องนะเอาจริงผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ผมก็อ๋ออ๋อโอเค พอลอง nollie ออก เอ้ยทำแบบประมาณ nollie เงี้ย ผมก็ไม่ได้ nollie คล่องมันเลยไม่ลอยก็เลย เอ้ยอ๋อมันออกได้แล้วพอทำไปทำมา รู้ว่าอ๋อมันต้องดึงหลังดึงออกกับหลังก็ได้นี่หว่าคือไหลไปปึ๊บฮึบดึงออกกับหลังนะครับ ถ้าเกิดจะ nollie ออกนะครับ ก็ดันดันแล้วก็ดึง ดันแล้วก็ปาดกลับหลังนะครับ แล้วก็ลงกลับมานะครับเหวี่ยงออกมานิดนึงนะครับ ก็เป็นการออกท่าที่สองนะครับ การออกแบบปกตินะครับ แต่ว่ามันต้องดึงถอยหลังนะครับ เอาง่ายๆเลย แล้วท่าที่สามนะครับของการออกนะครับ คุณจะ chop ออกก็ได้นะครับ chop ให้บอร์ดหมุนนะครับ หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็กระโดดขึ้นไปยืนนะครับ ก็ง่ายนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดีหรอก มันก็พอบอร์ดมันเฉียงอย่างนี้แล้วก็ chop นิดนึงง่ายๆนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปยืน เอาจริงๆผมว่า chop บอร์ดออกง่ายกว่าการ nollie หรือดึงข้างหลังออกอีกนะ chop เดี๋ยวผมว่าง่ายกว่านะครับผม แล้วผมก็กำลังฝึก สามร้อยหกสิบ นะ แต่ยังออกไม่ได้นะครับ คือ จะบอกไงไม่ทันครับยังไม่ทันครับนะครับ เดี๋ยวก็คิดว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะได้นะต้องจัดการให้ได้นะครับ โอเคเราไปดูต่อเลยดีกว่านะครับไหลมาช้าๆกระโดดขึ้นไปแล้วออกอย่างใดอย่างหนึ่งได้แล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่คนที่อยากจะออกหัวนะครับ ก็ต้องหัดท่าที่สองนะครับห้าท่าออกนะครับ คือการดึงถอยหลังนะครับ ผมที่จะออกหัวไหลนะครับทำไมผมไม่แนะนำให้ออกหัวก็ตามที่ผมอธิบายไปนะ เพราะว่าผมว่าออกข้างเนี่ยง่ายกว่านะครับ ตอนแรกสำหรับ crooked นะ ออกข้างง่ายกว่า แล้วก็เวลาไปเล่นที่ไหนนะครับ ตาม spot อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรอให้สุด เราสามารถออกกลางได้เลยดีนะครับ การเล่นท่า grind หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าออกกลางได้นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับผม โอเค เราไปดู slow-mo ดีกว่านะครับ ไปดูครับ
โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดู break down นะครับ พอไหลมานะครับผม
เตรียมตัว ollie นะครับ สังเกตครับ ให้ ollie กระโดดนะครับ อย่าทิ่มนะครับ พยายามอย่าทิ่ม ให้ ollie ขึ้นไปข้างบนขอบนะครับ แล้วค่อยกดลงมานะครับ เหยียบลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ส้นเท้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดให้อยู่เลย กดให้อยู่เลยนะครับ เท้าหลังประคองนะครับ แล้วมันจะล็อกไหลไปเองนะครับผม แขนก็ยก balance นะครับ น้ำหนักอยู่เท้าหน้ามากกว่านะครับ พอถึงใกล้จะหมดน้ำหนักก็ค่อยออกสักหนึ่งท่านะครับ เห็นไหมครับ เกาะเห็นไหมครับ แผ่นนี้โดนล้อเลยนะครับ จากสังเกตครับ ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับ เจอเป็นประจำส่วนตัวผมนะ อันแรกเลยคือกระโดดขึ้นไป โอ้โหหงายหลังขึ้นไปนะครับ กดไม่ลงก็ชุดไปข้างหน้านะครับ อันต่อไปเท้าอาจจะติดกล่องหรืออะไรเงี้ยครับ ไม่ไหลนะครับผม ก็ไปต่อไม่ได้ อันที่สามนี่เจอบ่อยมากเลยทิ่มนะครับ ทิ่มลงไปเลยคือน้ำหนักไปข้างหน้ามากไปบอร์ดกับกลับหลัง อันสุดท้ายคือการลงนะครับ ลงปกติ ก็ไม่ได้ดึงก็จะพลิกอย่างนี้นะครับผม
ท้ายนี้ก็ขอสรุปไว้เลยละกันนะครับสำหรับท่า backside crooked grind นะครับผมปัจจัยสำคัญของ crooked grind ก็คือการล็อกให้อยู่นะครับ การ grind เนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าล็อกคือปัจจัยแรกเลยคือขึ้นไปล็อกปัจจัยแรกนะครับ ออกคือปัจจัยสองนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นได้จนคล่องแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ ยิ่ง grind ได้ยาวผมแนะนำนะให้หากล่องยาวๆหน่อย กล่องสั้นไม่ไหวครับ ตื่นเต้นครับ ขึ้นไปกูยังทำอะไรไม่ถูกเลยจะลงอีกแล้ว คือให้ยาวให้มีเวลายืดไหลไปเลยสบายๆนะครับผมก็จะมีเวลาคิดว่าจะออกยังไงได้นะครับ โอเคนะครับทิปก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เวลาออกถ้าออกปกติอย่าลืมนะครับ อย่าเหวี่ยงนะครับ ดึงถอยหลังนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถ้าใครชอบก็ช่วยแชร์ไลค์ subscribe ผมด้วย เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่ไหล